นี่เป็น ปูแป้น เอามาไว้ เอามาดอง ใส่ส้มตำแซ่บเอาวะสวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาหากินชายฝั่งนะครับ มาหาจับปูแป้น จับปูแป้นจับอัน ปูม้าท่านี่แหละในจักสิเจออยู่บ่มันเนี่ย เมื่อกี้คือสิเจอโตแล้วแล่นไปใส่แล้วพุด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  มาพูดนะปูแป้น ย่างพุดพุดพุดหนีไปละ ปูแป้นปูแป้น ปูแป้น อ่า เอาสิเอาไปเห็นอย่างวะ ไปดองน้ำปลาวะ ปูหนีบ ปูหนีบมือ เอาสิหา ส่องไปเรื่อยๆ ถ้า โชคดีเราก็อาจจะเจอหมึก กระดอง เอามา หาช่องเลาะไปเรื่อยนี่นี่นี่ กบดานหนีละดีเลยกบดานนะซอบ มันจะจับง่าย นี่ แป้ง ใส่ไปเลยเพราะว่าตะข่ายเขาไม่ต้องกลัวขี้ทรายมันในนี้ แต่เวลาจับเราต้องระวังนะ มันมี มันมีหนาม ตรงกลางหลังนะนะ ปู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 ม้าปูม้า นี่นี่นี่ ปูม้ามันกบดานแล้วดีเลย เอาจังจับมันง่าย นี่ปูม้าปูม้า นี่ ทอดกรอบแซ่บเนี่ยปูม้า หาซ่องไปเรื่อย คุณพ่อ น้ำขุ่นหมดละ มองมาเห็นละ ปูม้าปูม้า มันกบดานแล้ว มันกบดานอันนี้นี่ มันฉีจับง่ายเพราะมันสิบหนีโอ้เกือบบทันแล้วมันมัวแต่ซีบอกอยู่ นี่ปูม้า แค่ทว่านั้นนี่ ถ้าเขาบดแหงมันนี่มันสิเนี่ย เพราะว่า มันสิแล่นอยู่คุณคุณคุณ ถ้ามันบดกบดานนี่เขาสิจับแน่ กดมันไว้ อึ๊บอ่า เห็นว่ามันโตน้อยมันก็หนีบเจ็บเด้นี่ ทอดชุบแป้งทอดกรอบแซ่บอันนี้อันนี้ว่านะ รุดหนีบมือ ปูแป้นปูแป้น มันมุกทรายแล้ว มันมุกทรายแล้วดี มันสิจับง่าย เราไม่ต้องกลัวขี้ทรายเพราะตะข่ายเขามันกว้าง
ไหนไหน
แป้น กบทรายละ กบทรายแล้วเขาก็จับ ปูเป็ด เอาไปดองแล้วก็เอามา ตำส้มตำ เอามาให้ส้มตำเพราะว่าแซ่บ เขาก็ต้องหาเลาะไปเรื่อย ปูเป็ด เวลาจับนะเราต้อง ระมัดระวังนิดนึง ว่าเส้นเลย มันมีหนามตรงข้างหลัง หนามมันสิแทงเรา ตัวนี้มัน มันมีไข่เราสิปล่อยให้มันไปขยายพันธุ์เนาะ อันนี้นะ ปล่อยให้มันไปขยายพันธุ์ซะก่อน เราจะได้มีปูไว้กินหลายๆปล่อยมันไป เราหาตัวใหม่ไป มันมุดทรายนะ เราก็จับเอาเลย เราก็จับได้แล้วเรียบร้อย
คือปูอะไรอ่ะ
ปูแป้นปูแป้นเอาไปดองน้ำปลา นี่ ผลงานของเรา อันนี้เป็น ปูแป้น เอามาไว้ เอามาดอง ใส่ส้มตำแซ่บเขาว่า ค่อยก็สิลองเอามาดองใส่ส้มตำเขาไปช้อนเนาะแต่ค่อยก็เดินหาเก็บแถวชายหาดนี่แหละ ได้เล็กๆน้อยๆ พอได้ดองเอาไว้ให้ส้มตำเนี่ย ไม่ได้ปูกินยังมาสองตัว สองสามตัว นี่ นี่แต่มีแต่ปูแป้น พอได้ดองเนาะเอามาทดลองก่อนว่ามันแซ่บบ่แซ่บปานไหน ค่อยก็หากิจกรรมทำไปเรื่อยเปื่อย พอได้จิตใจไม่ว้าวุ่น พอได้ใส่ส้มตำสิแซ่บแซ่บตำส้มตำแซ่บแซ่บเบิ่งเด้อ แล้วแม่บ้านค่อยสิหาสูตรเด็ดมา ดองปูแป้นค่อยบ่เป็นเนาะค่อยเป็นแต่ไปหา เป็นได้ใดก็ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ